เราจะมาลอง ก่อนอื่นเลยเราจะมาลองทำความเข้าใจเรื่องกฎของ sin ก่อนว่ามันหมายถึงอะไร นะครับสมมุติมีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่ง นะ มีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่ง ตรงนี้เป็นมุม A ตรงนี้เป็นมุม B ตรงนี้เป็นมุม C นะ สมมุติครูให้ด้านนี้ยาวอะไรดี กอไก่ ด้านนี้ยาวขอไข่ด้านนี้ยาวขอควายนะ ด้านคอควายปิดมุม C ด้านกอไก่ปิดมุม A ด้านขอไข่ปิดมุม B นะโอเคนะมีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งตามนี้นะ กฎของ sin คืออะไรเดี๋ยวพี่เอกกี้จะอธิบาย นะ กฎของ sin เขาว่าไว้ว่า ด้านกอ ด้านไหนก็ตามหารด้วย sin ของมุม ที่ปิดมันเนี่ยครับ กหารด้วย sin A ก็จะเท่ากับขหารด้วย sin B ก็จะเท่ากับคหารด้วย sin C นะครับ ข หารด้วย sin มุม B นะครับขหารด้วย sin มุม B นะครับก็จะเท่ากับ คหารด้วย sin มุม คปิดด้านไหนมุม C นะ กปิดมุม A ก็คือก หารด้วย sin มุม A จะเท่ากับคหารด้วย sin มุม B เท่ากับคหารด้วย sin มุม C 3 อัตราส่วนนี้จะเท่ากันนะครับเราสามารถจับคู่นี้มาเท่ากันเพื่อหาค่าใดค่าหนึ่งก็ได้หรือจับคู่นี้ นี่เท่ากับนี่ก็ได้นะครับ หรือจะจับนี่เท่ากับนี่เพื่อหาค่าใดค่าหนึ่งแล้วแต่ว่าโจทย์จะให้ขอเป็นตัวแปรคอเป็นตัวแปรหรือให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวแปรนะหรือมุมเป็นตัวแปรแล้วแต่นะครับแต่เนี่ยคือกฎของ sin นะครับคืออันนี้เลยนะครับกฎของ sin ความยาวด้าน หารด้วย sin ของมุมที่ด้านนี้มันปิดอยู่ จะเท่ากันนะครับสามเหลี่ยมมี3ด้าน ก็3จับคู่เนี่ยก็จะเท่ากันทั้งหมด นะ ไม่งงเนาะ อย่างเช่นตรงนี้45นะครับ ตรงนี้60ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้105แล้วตรงนี้ก็จะเหลือ75เอาไม่สมมุติแล้วเนี่ยรูปเดียวกับที่ น้องธนกิจถามมาเลยนะครับผม สมมุติด้านนี้เป็น x ใช่ไหมด้านนี้เป็น y ด้านนี้ยาว18ก็ไม่สมมุตินะ แล้วจะใช้คำว่าสมมุติทำไม หลักของข้อนี้คืออะไรใช้กฎของ sin นะครับ x เขียนก่อนเลยนะยังไม่ต้องคิดว่ามันจะคำนวณยังไงนะเขียนก่อนเลยเขียน ฝึกการดูหลักของ sin ก่อน x หารด้วย sin 60ถูกไหมด้านความยาวด้านหารด้วย sin ของมุมที่ด้านนี้มันปิดอยู่หรือตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับ y หารด้วย sin 45เนี่ยมีแต่ sin นะครับเขาเลยเรียกกฎของ sin นะ แล้วก็ด้านนี้ด้าน18ปิดมุม75ก็คือ18หาร sin 75นะ เห็นไหมครับแค่นี้เราก็จะหาได้ค่า x ค่า y ได้ละ เราปิดตัวนี้นะจับคู่นี้ x ส่วน sin 60เท่ากับ18ส่วน sin 75ตัวนี้เป็นตัวเลขเรารู้ค่าอยู่แล้วตัวนี้ก็คิดค่าออกมาได้ตัวนี้ก็คิดค่าออกมาได้นะเหลือตัว x สมการมีตัวแปรตัวเดียวก็หาค่า x ได้อ่ะจับอีกคู่หนึ่ง y ส่วน sin 45เท่ากับ18ส่วน sin 75นี่รู้ค่านี่รู้ค่านี่รู้ค่าเหลือแต่ y ตัวเดียวก็หาได้แค่นี้เราก็ได้ x y แล้วนะครับผมไม่ยาก ปัญหาของข้อนี้จริงๆคือ หา sin 75ได้หรือเปล่าถ้าไม่ใช้เครื่องคิดเลขsin 60เนี่ยเราท่องกันมาแต่เด็ก sin 45ท่องกันมาแต่เด็กม.ต้น sin 75ใครจะไปท่อง นะครับแต่บางคนท่องนะครับยุคนี้บอกเลยเป็นยุคแข่งขันสุดๆ sin 75 sin มุมแปลก sin 37เด็กก็ท่องกันแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติ ไม่ได้ท่องมาล่ะ ก็มีวิธีหาได้ง่ายๆนะครับคีย์ของข้อนี้คือ sin 75ต่างหากนะครับแต่ส่วนใหญ่กฎของ sin เด็กส่วนใหญ่จะรู้แล้วแต่น้องไม่รู้ไม่เป็นไรแล้วก็มาฝึกไปเรื่อยๆนะหาโจทย์กฎของ sin ทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้จักไม่ได้แปลว่าโง่หรือไม่ได้แปลว่าผิดอะไรนะครับ แค่เรารู้มันซะแล้วฝึกทำแค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับไม่รู้เราไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลหรือไม่ต้องไปห่วงนะครับเติมเต็มความรู้ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม นะ sin 75หายังไงเอ่ย sin 75มันมาจาก เขาจงใจให้ใช้มุมนี้ครับ สูตร sin มุมบวก75เนี่ยมันช่างบังเอิญเท่ากับ30บวก45 sin 30เราก็เคยท่องมาแล้ว sin 45เราก็เคยท่องมาแล้วนะครับ sin cos ของมุม30 sin cos ของมุม45ท่องมาแล้วทั้งนั้น เราก็เลยแต่อันนี้ไม่เคยท่อง นะครับซึ่งเขาจงใจให้เราเปลี่ยนรูปนี้เป็นรูปนี้เพราะอะไรจำได้ไหมเอ่ย sin a บวกจำสูตรได้ไหม sin a บวก b เท่ากับ sin a cos b บวก cos a sin b นะครับผมนี่คือสูตร sin มุมบวก นะหรือมุมลบ จะเท่ากับ sin cos cos sin เครื่องหมายเดียวกัน เครื่องหมายเดียวกันแปลว่าเครื่องหมายเดียวกันกับตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้ก็เป็นลบไง นะครับ sin cos cos sin และเรียง AB เรียง AB เหมือนกันแต่สลับแค่ sin cos cos sin เครื่องหมายเดียวกัน นี่คือ สูตร sin มุมบวกหรือมุมลบนะครับจำง่ายๆ sin cos cos sin เครื่องหมายเดียวกันแล้วมันจะมีสูตร cos อีกอันหนึ่งนะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามลองไปท่องดูได้นะครับแต่จริงๆท่องแล้วจำได้มันไม่พอนะต้องฝึกทำด้วยนะแล้วมันจะอินกับสูตรนั้นและจำได้ลึกกว่านะครับ เนี่ยข้อนี้เป็น sin 30บวก45เพราะฉะนั้นมันก็กระจายออกมาตามนี้เลยนะครับ sin 30คูณ cos 45ถูกไหม sin a บวก b เท่ากับ sin cos cos อะไรเอ่ยตกกระดานยัง sin นะครับ45นะไม่ตกกระดานแต่ปากกาครูตกไปแล้วนะ แล้วก็บวกกันนะครับ ตัวนี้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 เป็นล้วนแต่เป็นตัวที่เราเคยท่องมาในม.ต้น ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็แทนค่าไปเลย sin 30เท่ากับ1ส่วน2 cos 45เท่ากับ1ส่วน root 2หรือ root 2ส่วน2นะแล้วแต่จะใช้1ส่วน root 2หรือ root 2ส่วน2มีค่าเท่ากันนะ บวก cos 30 root 3ส่วน2 sin 45ก็1ส่วน root 2เราก็จะได้แล้วว่า sin 75มันเท่ากับ1บวก root 3ก็คือ1บวก root 3ส่วนด้วย2 root 2นะครับแล้วก็ลองแทนค่าหาสมการดูลองทำเองดูต่อจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราได้ sin 75แล้วว่าเป็น root 3บวก1ส่วน2 root 2นะครับ ค่าของตัวเนี้ย ส่วนไอ้ตัวนี้หาได้อยู่แล้วตัวนี้หาได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็รู้แล้วว่าเป็น18นะหา x จับทีละคู่หา x จับคู่นี้หา y นะครับทำได้แล้วเพราะเรารู้ค่า sin 75แล้วว่าเป็นค่านี้ นะโดยใช้ sin มุมบวกจริงๆโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากที่กฎของ sin นะครับเพราะว่าเขาสอนกันต้นๆอยู่แล้วอย่างที่ครูบอกไป แต่ตรงนี้ต่างหากเขาโจทย์จงใจให้ใช้สูตรนี้ต่างหากนะครับสูตรนี้ไม่ใช่สูตรพิลึกหรือสูตรพิเศษกว่าอันอื่นนะครับเด็กทุกคนที่จะไปสอบเขาจะจำได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นน้องถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรลุยท่องลุยจำนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเราก็เอาให้เต็มที่นะลองทำต่อดูว่า x ได้เท่าไหร่ y ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกคำตอบครูมานะ